สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมานำเสนอเมนู งบปิ้งฮะซึ่งบางคนอาจจะรู้จักกันในนามห่อหมกปิ้งหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ งบปิ้งนั้นเป็นอาหารปิ้งย่าง คือมันมีหลายขั้นตอนนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเอามาปิ้งเนี่ยนั่นเองจะต่างจากห่อหมกตรงที่ห่อหมกนั้นเอาไปนึ่งเอาไปทำความร้อนด้วยการสตีมนะฮะ แล้วก็งบเนี่ยมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่โบราณเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันแล้วก็จะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละภาคแต่ละบ้านนะฮะ แต่วันนี้เราจะมาทำอะไรนั้นเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ส่วนประกอบของงบปิ้งนะครับก็จะมีอันนี้เป็นเนื้อปลาก่อนเลยอันดับแรก ทางบ้านใช้เป็นอย่างอะไรก็ได้กุ้งปลาหมึก หอยก็ได้ฮะได้หมดเลยปลาชนิดไหนก็ได้จะแซลมอนจะทูน่าจะปลากระป๋องอะไรก็ลองดูนะฮะแต่ว่าขอให้มันสุกง่ายแล้วก็ เป็นปลาก็จะดีที่สุดนะฮะไข่ไก่ครับหอมแดงกะปิ พริกแห้งที่หั่นแล้วก็แช่น้ำไว้แล้ว กระชายครับ แล้วก็ข่า น้ำตาลปี๊บใบกะเพราแบบเป็นใบนะครับ แล้วก็อันนี้ใบกะเพราแบบ ย่ำไว้แล้ว อันนี้ ตะไคร้ครับกระเทียมขมิ้นเหลือง ผิวมะกรูด น้ำปลา ใบมะกรูด สับชิ้นเล็กนะฮะแล้วก็อันนี้ใบมะกรูดแบบว่าแต่งหน้าเท่านั้นเอง สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็มาตำพริกแกงของงบก่อนเลย ผมก็จะเริ่มด้วย พริกชี้ฟ้า พริกแห้งเม็ดใหญ่นะฮะตำไปเลยใส่เกลือนิดนึง ตำไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับหลังจากพริกละเอียดแล้วนะผมก็จะตามไปด้วย ข่านะครับ ตะไคร้ครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็จะมี ผิวมะกรูดด้วยนะครับ พอเริ่มละเอียดดีแล้วเนี่ย ผมก็จะใส่ กระชายลงไปเลย แล้วก็ ขมิ้นครับ แล้วก็กระเทียม หอมแดงนะครับแล้วก็ กะปิเนี่ยใส่สุดท้ายเลย ตำจนละเอียดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ โอเคครับตอนนี้ส่วนผสมเราก็ครบหมดแล้วนะฮะเราจะมาเริ่ม ลงในอ่างผสมกันเลยผมจะเริ่มด้วย เนื้อปลา นะฮะ แล้วก็ไข่ไก่ครับ แล้วก็พริกแกงนะฮะที่เราตำไว้เมื่อกี้ผมจะลองใส่สัก ส่วนหนึ่งก่อน แล้ว ก็จะตีไข่ตรงนี้ พริกแกงแล้วก็คลุกกับปลาไปด้วย ส่วนวิธีนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะฮะคือว่าคนส่วนใหญ่อาจจะคุ้นเคยกับการ กินที่เป็นห่อหมกปิ้งนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ถ้าเกิดเป็น ทำเหมือนห่อหมกเนี่ยก็คือจะมีกะทิแล้วก็ ปลาบดใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็คงไม่ต้อง มาเสนอในวันนี้เพราะว่าเพียงแค่คุณทำห่อหมกแล้วก็ใส่ใบตองปิ้งก็จบเลยแต่ว่าวันนี้จะเป็นสูตรที่ค่อนข้างโบราณก็คือ จะใช้แค่ปลาชิ้นคือโบราณมากจริงๆเนี่ยเขาจะใช้พวกปลาเล็กปลาน้อยอะไรพวกเนี้ยฮะหรือว่าอาจจะเป็นปลาดุกที่เป็นปลาร้าแล้วก็มาทำนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้ปลาดุกชิ้นนะฮะน่าจะกินง่ายมากที่สุด กับพริกแกงแล้วก็ <coughs> ไข่ไก่ฮะแล้วอันนี้เราก็จะมี น้ำปลาที่ละลายด้วย ที่มีน้ำตาลปี๊บละลายอยู่นะฮะ ใส่ไปแล้วก็ผมจะมี กะเพราสับนะฮะ ใส่ลงไป ต่อไปก็จะเป็นใบกระเพราที่เป็นใบๆครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น ใบมะกรูดที่เรา สับชิ้นเล็กไว้เมื่อกี้ ฮะ เท่านี้เองครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ห่อในใบตองย่างกันนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะฮะกับส่วนผสมที่เรา ผสมไว้แล้วเมื่อกี้ตอนนี้ผมก็จะเอามา ใส่ในใบตอง จะใส่ ไปเท่านี้อีกนิดนึงแล้วกัน ผมก็จะห่อ ซ้ายทีขวาทีนะครับแค่นี้เองง่ายๆ ผมจะเอาไม้กลัดมา กลัดมันไว้ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปย่างให้สุกกันแล้วมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ ผมจะเอามาดูนิดนึง นะฮะ โอเคก็เป็นอันใช้ได้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมผ่าดูนิดนึงด้วยนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็สุกดีโอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งจานกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จแล้วผมก็ เหลือหน้าที่เพียงแค่ใส่ลงจานเท่านั้นเองนะฮะ ผมก็จะมีชิ้นหนึ่ง ไม่สิ2ชิ้นนะฮะที่ตัดเอาไว้แล้ว เพื่อที่จะได้โชว์ เนื้อปลาด้วยฮะตรงนี้ เป็นแบบไฮโซนิดนึงกินนิดเดียวก็อิ่มแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะเหมือนตามในโรงแรมที่แบบว่า ใส่น้อยๆอะไรเงี้ยครับ สักสามชิ้นแล้วกัน ครับ แล้วก็จะมีของแต่งเป็น ใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็พริกแดง โรยไปทั่วๆแล้วก็ ยอดใบกะเพรานะครับเพราะว่าตัวนี้เราใช้ ใบกะเพรา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับอัตราส่วนของเราก็เหมือนเดิมนะฮะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ฮะวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ